โดนจนได้ครับไม่ได้ถ่ายนะครับอยู่ตรงนู้นนะ โดนแล้ว ไซส์นี้มีโลครับ เดี๋ยวหาวิธีเอาขึ้นก่อน แต่เบ็ดทะลุปากแล้ว เฮ้ยเข้าเหงือกแต่ว่าไม่ทะลุขึ้นข้างบน เอาไงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คันไม่หักนะอย่าเกี่ยวอะไรนะครับ โอ้ไซโลครับมีโลแน่นอนเกินโลด้วย
โอ้ ย เกินเกินเกิน
มีเกินโลครับ
เจ๋วเลย
โอ้
อันนี้เอาไปกินนะพี่
ลงไม้เดียวเลยกินใช่ โอ้โหหัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่สวยสวย
สวยเลยไซนี้
กำลังสวยเลย
มี มีเกินโล น่าจะโลต้นต้น
โลกว่า
โลสองประมาณนี้มั้ย น่าจะพอได้อยู่
ผมว่าเลยนะ
เลยปะ
โลตีได้มั้ง
น่าจะ
ประมาณโลตี
เออ
โลตีโลห้า
โอ้โห เอาจนได้ ลงไม้เดียวเลย
อืม
นู่นนะตรงป่าตรงนู้นตรงนู้น
ตีตัวพอดีเลยเจอตรงตัวเลย
เออ เมื่อวานนี้ที่เจอโลไซส์โลทางนู้นอ่ะยังไม่ใหญ่เท่าตัวนี้
อืมยังไม่ใหญ่
เล็กกว่าตัวนี้ ครับสวยครับ